ว้าว ทุกคนครับตอนนี้นะประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะฮะสิบหกนาฬิกานะครับทุกคน ผมเดินออกมาแล้วนะฮะโอ้โหน้ำขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะทุกคน ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีตอนสี่โมงเย็นนะครับตอนนี้นะฮะก็เดินออกมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้ ก็ จะเดินไปตลาดแล้วก็จะถ่ายคลิปโอ้โหมีลมมาด้วย นะครับ เนี่ยนะฮะดูน้ำฝั่งนี้นะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ดูข่าว ดูข่าวนะครับน่านปัวอะไรอย่างเงี้ยไปหมดแล้วนะทุกคน จังหวัดน่านนะครับที่ปัวเนี่ยสะพานขาดเสาไฟฟ้าล้มอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะ โอ้โห ก็แบบ เอาใจช่วยนะสำหรับคนที่ประสบอุทกภัยอะไรต่างๆนะ ก็เอาใจช่วยนะครับผมยังไม่กล้าเดินไปถึงจุดไปยืนพูดอยู่ตรงกลางสะพานนะ เพราะว่ามันมี เอ่อรถเยอะ แล้วก็บางทีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวขอยืนพูดฝั่งนี้แล้วกันนะที่สำคัญคือเวลารถใหญ่วิ่งมาเนี่ยแบบ มันสั่นสะเทือนนะผมกลัว <laughs> จุดประสงค์ หลักๆเลยนะก็คือกลัวนะครับทุกคน นี่นะก็คือได้แต่แบบ มายืนพูดอยู่ตรงนี้นะระดับน้ำเนี่ยขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จนะผมก็จะเดินไปถ่ายต่อที่สะพานนะทุกคนรอดูบรรยากาศใต้สะพานของ แม่น้ำปิงนะว่าแบบ มันจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็คือช่วงสี่โมงนะ ฝนเอ้ยรถก็ เริ่มติดแล้วนะครับเนี่ยติดมาถึงกลางสะพานเลยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยคาดว่าจะติดมาถึงไป สะพานฝั่งโน้นเลยนะฮะฝั่งโน้นเป็นฝั่งป่าตันนะฮะฝั่งนี้เป็นฝั่งสันผีเสื้อนะฮะ ก็คิดว่าแบบจะติดมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยรถหกล้อวิ่งผ่านไปขนาดนี้ยังสะเทือนเลยทุกคน แอบแอบเสียวอยู่นะครับแอบแอบเสียวอยู่ ส่วนด้านนั้นนะ เนี่ยส่วนด้านนั้นก็แบบ ยังมืดฟ้ามัวดินอยู่นะครับน้ำดีมากเลยนะครับน้ำดีมากเลย เนี่ย ผมกางร่มอยู่แต่แบบลมแรงๆนะสงสัยจะต้องแบบ ได้ยึดร่มใหม่ โอ้โห ทำไมรถติดเร็วจังยังไม่สี่โมง ยังไม่สี่โมงครึ่งยังไม่สี่โมงก็เกือบจะสี่โมงแหละ แต่ทำไมฝนติด ฝนติดวะสั้น ลมมานะ แต่ทำไมฝนมาไอ้รถติดเร็วจังเลยนะฮะ ดูข่าวแล้วแบบโอ้โหไร่นาเทือกสวนไปหมดเลยนะ แถวนั้นอะแถวอ่าปัวแถวน่านแถวแพร่นะฮะ ไปหมดเลยไร่นาเทือกสวนนะทุกคนนะ แบบก็เอาใจช่วย ทุกคนนะเอาใจช่วยทุกคนที่แบบประสบอุทกภัยนะฮะทุกคน โอ้โหผมต้องรีบเดินละลมแรงกัน ลมแรงกันนะฮะเปียกหมดละ โอ้โห นี่คือช่วงตรงกลางสะพาน พรุ่งนี้น่าจะขึ้นอีกทุกคนเพราะว่าวันนี้มันไม่หยุดเลย พรุ่งนี้น่าจะขึ้นอีกอ่ะ วันนี้ไม่หยุดเลยนะฮะ อืม ไม่หยุดเลยเอาเอาการเหมือนกันนะ วิภาเนี่ย หนักเอาการเหมือนกันนะ อ่าโอ้โหโอ้โหลม ทุกคน ทั้งเปียกทั้งลม อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปใต้สะพานนะทุกคนนะคลิปต่อไปนะเดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวเอ่อผมหาอัปเดตแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันลมเหลือเกินบนสะพานเนี่ย นะฮะลมเหลือเกินบนสะพาน นะฮะเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะฮะทุกคนนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผม อัปเดตให้ดูกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ